แอดมินยังอยู่แอดมินยังอยู่ นะคะยังอยู่ยังอยู่ตอบแชทลูกค้าอยู่อะมาต่องาน 1,999 บาทสำหรับตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะ ไม่ได้ลดเพิ่มสำหรับกระสอบรีวิวนะแม่นะคะราคากระสอบรีวิวก็จะได้เป็นราคา 1,999 บาทเลยเพราะว่าขายขาดทุนเลยคุณพี่ ขายขาดทุนขายให้ลูกค้าที่ ทุนน้อยงบน้อยหรือมันอยากได้ทุนถูกๆขายถูกขายแพงพี่ขายได้หมดนะคะเอาตัวนี้ไหมอ่ะกันหนาว 1,999 บาทนะคะเป็นงานแจ็คเก็ตนะคะคละชายคละหญิงเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ มาทุกความหนามาทุกเนื้อผ้า หนามากหนาน้อยผ้าร่มผ้าคอตตอน มีฮูดไม่มีฮูดคละทรงมาเลยลูกค้านะคะอัดมาแน่นนิดนึงนะลูกค้าบางทีมันบุนวมบุอะไรมาข้างในมันต้องสะบัดมันต้องตีฟู มันต้องแบบว่าเอาเครื่องเข้าเครื่องปั่นตีฟูเลยและตัวนี้อะไรสีฟ้าสวยนะให้ทายเล่นๆลูกค้าบิ๊กโลโก้พูม่าค่ะ อันเนี้ยหนูบอกเลยนะคุณพี่ซื้อไปคุณพี่คัดงานหัว ไม่เสียดายตังเลย 1,999 บาทใครจะ F รีวิวเอาแบบว่าไม่ลุ้นเอาแบบว่าเปิดแล้วข้างในสวยถูกใจมีตัวที่ทำราคาได้มีงานที่ชั้นขายได้ F รีวิวได้เลยนะคะ F ลูกรีวิวได้เลยไม่ต้องลุ้นเอาตามที่โชว์ไปเนี่ยไม่ต้องแบบไปลุ้นเองว่าอุ้ยไม่เห็นเหมือนรีวิวเลยอะไรวะอ่ะตามด้วยไนกี้จ้า สองกระสอบนะคุณพี่หนูแนะนำ 1,999 บาทเองนะคะ2กระสอบ3กระสอบได้เอาไปเลยเอาไปแล้วไปคัดงานโค้ดเอาไปแล้วไปคัดแยกงาน big logo งานแจ็คเก็ตตัวไหนตัวบางแนววาซิตี้อย่างเงี้ยขายอีกราคาได้เลยพี่อ่อนละมุนเอารีวิวนะ พี่อ่อนละมุนแคปเลยแต่ว่าตัวนี้หนูไม่ได้ลดนะพี่ 1,999 จริงๆนี่คือแบบขาดทุนแล้วนะคะ 1,999 บาทลูกใหม่ใครจะเอา F หน้าไลฟ์ได้เลยค่ะแม่นะคะเป็นงานแจ็คเก็ตแบบรวม everything เลยนะตัวหนาตัวบางเนี่ยเห็นไหมตัวบางแบบนี้นะคะตัวบางแบบนี้ของไนกี้แจ็คเก็ตผ้าล่มไนกี้นะคะแจ็คเก็ตผ้าล่มเหมือนตะกี้เนี่ยอาดิดาสคู่กันชิน้องวินะคะแล้วก็มีแนวแบบวาซิตี้ด้วย มีแนวแบบวาซิตี้ด้วยนี่แจ็คเก็ตเสื้อ crop เห็นไหมทรง crop ตัวสั้นผู้หญิงชอบ 1,999 บาทค่ะพี่โปรเดือนนี้เหมือนกันนะคะพี่อ่อนละมุนเอาใหม่อีกหนึ่งเอารีวิวหนึ่งเป็น2กระสอบนะคะพี่ ขอบพระคุณมากเลยบอกแล้วพี่อ่อนละมุนไม่ทันงานไหมพรมเดี๋ยวเอางานที่ถูกกว่าอีกถูกแล้วมีถูกอีกนะคะลูกค้าถูกแล้วมีถูกอีกไปลุ้นพวก แจ็คเก็ตวินเทจได้นะรุ่นเนี้ยไปลุ้นงานแจ็คเก็ตวินเทจได้นะคะ แจ็คเก็ตผ้าล่มแจ็คเก็ตผ้าคอตตอนซิปหน้ากระดุมหน้านะคะมีทั้งหนามีทั้งบางอุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะสวยอ่ะ สีแดงอ่ะแต่ว่ามันบางทีมันอัดมันแน่นลูกค้าต้องตีฟูนิดนึงนะตีฟูหรือว่าเอาเข้าเครื่องปั่นที่เขาแบบว่าให้มันแบบเนาะให้มันหายแฟบอ่ะให้มันหายแฟบให้มันฟูเลยเนี่ยสวยมาก 1,999 บาทลูกค้าฟังไม่ผิดนะราคาโปรโมชั่นนี้จริงๆค่ะพี่จะลงตลาดอะไรอย่างเงี้ย นะคะเอาได้เลย อันนี้ J3T ค่ะพี่เป็นงานรหัสโปร J3T นี่แจ็คเก็ตรุ่นเดียวกันเลยที่จัดโปรพี่นะคะแจ็คเก็ตไนร่อนมีซิปหนาวัยรุ่นชื่อรายการเขามันเป็นรายการจากโรงงานลูกค้าแต่ว่าดูงานจริงได้เลยมันคล้ายๆกับตัวแจ็คเก็ตกันหนาวรวมนะคะคล้ายๆกับตัวแจ็คเก็ตกันหนาวรวมแต่ว่ารุ่นนี้จะไม่ค่อยติดงานโค้ทตัวยาวเวอร์ งานแจ็คเก็ตใส่คลุมทั่วไปใครที่แบบพี่ไม่ชอบทรงโค้ทมีนะลูกค้าที่เขาแบบว่าตัวยาวเกินทรงโค้ทมันจะเป็นงานแบบไปต่างประเทศเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมาะกับลูกค้าไปต่างประเทศอะไรเงี้ยบ้านเราแบบไม่ค่อยได้ขายเลยค่ะน้องเอารุ่นไหนดีตัวนี้ไหมคะพี่ 1,999 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะคุณพี่ขาตอนนี้มีขนส่งใหม่แนะนำคือขนส่ง APX นะคะใครที่ซื้องาน80โล90โล100โล อยู่ใกล้ๆอยู่ภาคกลางเงี้ยหรืออยู่อีสานหรืออยู่ใต้เงี้ยแนะนำขนส่ง APX เลยเป็นขนส่งมาใหม่ซึ่งได้ราคาดีมากวิลสัน นะคะชื่อพี่อ่อนละมุนตัวนี้รหัส MK นะคะ J3T slash slash J-3 วงเล็บ T นะคะเป็นรหัสตัวที่จัดโปรอยู่เดือนนี้เหลือ 1,999 บาทและ L ไปแล้วค่ะ พี่วารุณีเอาอีก2ลูกใหม่ค่ะน้องแนนพี่วารุณีเอาอีก2ลูกใหม่พี่วารุณี แคปแล้วทักหาน้องแนนได้เลยเอาไปมันต้องเอาไป2ลูกนะพี่ลูกเดียวอ่ะบางทีมันยังไม่เห็นแบบเป็นเยอะเป็นแยะอะไรเอาไปเลย2ลูกเพื่อที่จะคัดงานแบรนด์ขายเพื่อที่จะคัดงานทรงโค้ทเพื่อที่จะคัดงานแจ็คเก็ตสวยๆนะคะงานแนววาซิตี้อย่างเงี้ยงานแจ็คเก็ตผ้าล่มที่มันเป็นผ้าล่มบางแบบเมื่อกี้นี้ไนกี้อาดิดาสอย่างเงี้ยคุณพี่พูม่าอย่างเงี้ยค่ะแนวแบบนั้นน่ะขายได้อีกราคาหนึ่งเลยนะคะใครที่ซื้อลูกเดียวไปจริงๆก็ขายได้นะเนี่ยแจ็คเก็ตลูกฟูกตัวละ100นะคะ ทุน 1,999 บาทได้จำนวนใกล้ๆกัน นะคะใช่จำนวนใกล้ๆกันลูกค้าประมาณ150ตัว160ตัว180ตัวประมาณนี้อะไรอีกของ L จ้า แบรนด์แท้งานญี่ปุ่นลูกค้านะคะงานจากญี่ปุ่นนะคะตัวมังกี้ที่จัดโปร นะคะน้องลิงสกรีนอยู่ด้านหน้าจะเป็นงานของป้ายลิงเนี่ยลูกค้าไม่ได้มีแต่ตัวหนานะตัวบางๆก็มีนะคะซิปหน้าทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะไซส์ S M L XL นะคละชายคละหญิงนะคะคละชายคละหญิงออกมากน้อยไปลุ้นเอานะคะอุ๊ยอันนั้นของวิลสัน ของวิลสันอีกแล้วนะคะ ใครจะเอาลูกใหม่เพิ่มโปรเดือนนี้ 1,999 บาทนะคะลูกค้าเอาได้เอาเลยคุณพี่นะคะ แม่หนาวเริ่มมาแล้วนะนะคะหนาวหนาวหลายๆที่เริ่มมาแล้วตอนนี้หลังบ้านก็คือแชทแตกนะคะชอบงานรวมงานถูกตัวนี้เอาไปคัดเลยไม่เสียดายตังค์ 1,999 บาทรหัส Monkey J3T หรือว่าแคปไลฟ์สดตอนนี้ก็ได้นะคะแคปไลฟ์สดตอนนี้ก็ได้คุณพี่จ๋าขนเป็ดมีจัดโปรนะคุณพี่รัชดาขนเป็ดมีจัดโปรแต่ว่าเป็นตัวของป้ายลิง J3A ค่ะพี่เดี๋ยวเอามาเปิดรีวิวให้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้น้องไม่เคยเปิดไลฟ์เลยตัว J3A ขนเป็ดของป้ายลิงอ่ะไม่เคยเปิดไลฟ์เลยเคยแต่เปิดทำคลิปวิดีโอรีวิวนะคะตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าอาจจะมีติดทั้งแนวแจ็คเก็ตแล้วก็ตัวกั๊กแต่ว่าแบรนด์โคตรดีเลยพี่ ตัวขนเป็ดนะ Uniqlo Ultralight ออกแบบพึบ หนูบอกแค่นี้นะคะตอนนั้นหนูกรี๊ดมากนะคะกรี๊ดมากจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวเอามาเปิดไลฟ์ test ให้ดูไม่ต้องเชื่อแอดพอยขอดูรีวิวล็อตก่อนได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะทั้งแบบแจ็คเก็ตของ Burberry แจ็คเก็ตของ Uniqlo Ultralight นี่คือเยอะแบบพึบพับนะคะงานอะไรนะ กักของ Ultralight ก็เยอะมาพร้อมถุงเลยอย่างเงี้ยแจ็คเก็ตของ Converse น่ะเนี่ยอันนี้ก็ Converse ออกลูก 1,900 ก็มี Converse เด้อแม่ 1,999 บาทก็มี Converse ก็มีแบรนด์นะคะตัวไม่แบรนด์ก็สวยตัวไม่แบรนด์ก็สภาพดีขายได้นะคะคัดงานเสียนะไม่ต้องไปเสียเวลาซักซ่อมซิปเสียกระดุมหายกระดุมแตกไม่ต้องไปเสียเวลาคุณพี่งานราคานี้นะคะคัดแค่เฉพาะงานสวยๆงานหัวหัวงานทำราคาได้ก็ปังแล้วนะคะเพราะว่าจำนวนเขาได้ประมาณ150 160 180 ตัวประมาณนี้นะคะยกทรงมีจัดโปรไหมยกทรงจะมีงานของป้าย TBL 2 L02 นะถ้าเป็นยกทรงจะเป็นรหัส L02 แต่ว่า อ๋อน้องยังไม่ได้ทำรีวิวลูกค้าตอนนี้กำลังเร่งทำรีวิวให้อยู่เพราะว่าเป็นโปรเดือนนี้ด้วยหลักพันน่ะยกทรงหลักพันสวยนะคะ ยกทรงหลักพันยังไงก็คุ้มลูกค้าแต่ว่าเป็นงานจากจีนนะ เดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันนะคะว่างานใหม่ป้ายห้อยงานใหม่งานสวยประมาณไหนอะไรเงี้ยรอติดตามรีวิวได้ค่ะพี่นะคะยกทรงตอนนี้ของหมดเนาะ ต้องรอเป็นล็อตใหม่ล็อตใหม่ก็ทยอยมาช่วงประมาณต้นเดือนหน้านะลูกค้านะคะใครที่รอสิ้นเดือนนี้ต้องแจ้งเลื่อนไปก่อนเพราะว่าของมาไม่ทันนะแม่ของเขาแพ็คไม่ทันออเดอร์ไปหลายตัวไงออเดอร์ไปหลายอย่างเขายังเก็บให้ไม่ครบก็เลยเลื่อนเป็นช่วงต้นเดือนหน้าต้นเดือนหน้านะคะทั้งหมดเลยทั้ง KWE ทั้ง KR เนี่ยวาซิตี้ 1,900 มีวาซิตี้พี่อ่อนละมูลสวยด้วย วาซิตี้แบบนี้ 1,999 บาทซื้อลูกเดียวกลัวไม่เจอซื้อลูกเดียวกลัวแบบว่ามันออกไม่เยอะอ่ะลูกค้าเบิ้ลไปเลยค่ะ 1,999 บาท2ลูกนี่เท่าไหร่ 4,000 2 ลูก 4,000 ทอน2 บาท นะคะแกปป้า เอาไป2ลูก เสีย 4,000 ได้ผ้า200 โลผ้า200 กิโลอันนี้มันงาน80 โลป่ะวะ งาน100 โล เอ้า Uniqlo ค่ะนี่ทรงเดียวกับที่ออกในกระสอบแจ็คเก็ตทหารเห็นไหม ลูกนี้มีนะคะ Uniqlo ลูกค้า แนวคล้ายๆวาซิตี้เลยแอดพิงโชว์อีกรอบหนึ่งวาซิตี้แบบนี้แนวแจ็คเก็ตเบสบอลแบบนี้ลูกค้าคัดได้นะคะซื้อไป2ลูกแล้วคัดงานเบสบอลแบบนี้ขายพี่ขายได้ตัวละ100 กว่า200เลยนะอันนั้นไลท์ดาวไหมวิดูนะบางทีนะลูกค้าเห็นผ้าล่มแปลกๆเนี่ยต้องดูแบรนด์ดูป้ายนะคะมีป้ายมีแบรนด์ไหมลองดูให้หน่อยสวยอะ่ะมันคล้ายๆงานของพวก Uniqlo เลยนะคะแล้วก็พวกแบรนด์จิปาถะ แบรนด์กีฬาอย่างลูกนี้ก็วิลสันนะคะแกปป้าไนกี้อาดิดาสนะคะเยอะแยะไปหมด ของอิงงี้ด้วยเปิดช็อปบ้านเราแล้วนะคะเปิดช็อปบ้านเราแล้วงานญี่ปุ่น 1,999 บาทลูกค้าค่าส่งจ่ายแยกปลายทางนะคะใครอยากลดค่าส่งอีกเอาค่าส่งให้มันถูกลงก็ APX ค่ะลูกค้าแนะนำขนส่งใหม่เลยนะคะแกปป้าค่ะวันนี้ APX ก็ยังเปิดรับยอดอยู่แต่ว่าเป็นขนส่งที่ต้องชำระค่าส่งต้นทางนะคะพี่ค่ะพี่ นิดลินดาน้องอ่านชื่อถูกไหมพี่นิดลินดารับอีกหนึ่งกระสอบจ้ะ เลอคอกค่ะซิปหน้าแนวกีฬาผ้าบางคัดขายก่อนเลยนะเจอผ้าบางเจอเป็นแจ็คเก็ตแบบใส่คลุมเข้าไปอย่างนี้ได้ขายได้ขายก่อนเลยกันหนาวเก็บไว้รอขายปลายปีก็ได้เพราะว่ามันทำราคาได้นะคะงานกันหนาวสภาพดีผ้ามันไม่เก่าไม่เปื่อยไม่เสียพี่งานหนาวเนี่ยคุณไม่เก็บไว้เลยทำราคาปลายปีนะคะงานแบรนด์ตัวไหนที่มันสวยตัวไหนที่มันแบบเดี๋ยวยังไงก็มีคนซื้ออันนี้อันนั้นงานทูใส่ได้สองฝั่งนะอันนั้นงานใส่ได้สองฝั่ง 1,999 บาทลูกค้ายกกระสอบ100 โลราคานี้จริงๆไม่จกตาราคานี้จริงๆโปรจริงๆนะคะลูกค้าเอาไปได้เอาไปเลย10 ลูก 10 ลูกก็ 19,999 บาทใช่ไหม10 ลูกเอาไปคัดงานนิ่งจริงนะคัดงานหัวลูกเดียวขายสัก 2-3 ลูกนะลูกค้าคัดจริงๆก็คือกำไรแล้วมะ พูม่าค่ะ พูม่าสกรีนอังกฤษแล้วก็คือใส่ได้สองฝั่งด้วย นะคะใส่ได้สองฝั่งด้วยนี่ลูกค้า ใส่ได้สองฝั่งเป็นแนวสไตล์วาซิตี้นะคะเป็นงานสไตล์วาซิตี้เอาอีกฝั่งหนึ่งนี่โลโก้เขาอยู่นี่นะคะ ตำหนิเลอะเสียซักซ่อม 1-15% กันหนาวของเฮดค่ะ นี่แบรนด์ญี่ปุ่นมันอาจจะมีคอเหลืองอย่างเงี้ยลูกค้าซักก็ได้ซักแล้วก็ทำราคาได้อีกเอาเป็นกำไรไปอีกนะคะ หรือไม่ต้องคัดงานเสียคัดก็เลยเลอะแบบนี้ให้ลูกค้าไปซักเองพี่ขายเลก็ได้งานหัวขายอัพทำราคาได้อัพไปเลยนะคะแจ็คเก็ตยีนสวย น่ารัก นี่เดี๋ยวแจ็คเก็ตยีนนะลูกค้ายีนบุขนนะ W32 นี่ก็คือแบบของหายากใครเจอรหัสนี้ลงวันเปิดจองสามารถ F ได้เลยพวกแบบแจ็คเก็ตยีนบุขนนะคะปลายปีเนี่ยหาไม่ได้เลย W02 งานขนเป็ด KWE ตอนนี้ก็ไม่มีของเลยนะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะงานขนเป็ดลายจุดไม่มีของเลยอันนี้เรื่องจริงนะคะตอนนี้ก็ยังมีสต็อกเป็นพวกเสื้อกั๊กขนเป็ดเนาะลายจุดมีงานแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กที่สต็อกเอาไว้รอเลยนะคะสต็อกเอาไว้รอแล้วอะตัวพวกที่แจ้งนะลูกค้านะเนี่ย1208 1212เมื่อวานนี้ที่เปิดรีวิวนะคะแบรนด์ออกดีราคาไม่แพงอันนั้นของอะไรอะ Uniqlo แจ็คเก็ตคลุมของ Uniqlo นะคะแบรนด์แท้แบรนด์ญี่ปุ่นลูกค้านะคะ come from Japan ของแท้นี่นะคะญี่ปุ่นแท้ๆลูกค้าได้ลุ้นแบรนด์เยอะเหมือนกันนะลูก1,900เนี่ยเอ้าลูกค้า พลาดไม่ได้แล้วคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวมีเปิดงานสเวตเตอร์ ที่จัดโปรจาก 4,900 บาทเหลือ 3,900 บาทมีเปิดต่อให้นะคะ มีเปิดต่อให้สเวตเตอร์ KWE 2 602นะคะคุณพี่ค่ะ602วิแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนของผู้หญิงจ้ะ แรงมากนะ ของ Uniqlo อีกแล้วแต่ว่าอันนี้มันมีตำหนิเนาะมันมีตำหนิมันสีตกสีเลอะลูกค้าสีขาวด้วยเสียดายมาก Uniqlo พี่อ่อนละมุน paint เลย พี่อ่อนละมุน paint นะ paint ตามตรงที่มันเลอะ paint ลายการ์ตูน paint สี นะคะหรือว่าเอาตัวรีดน่ารักน่ารักมาแปะ ได้เหมือนกันซ่อมไปเลย Varsity แจ็คเก็ตแนวแบบเบสบอลมีออกทรง กันหนาวมีออกทุกแบบเลยมี hood ไม่มี hood ในราคา 1,999 บาทนะคะสีแนวทหารอย่างเงี้ยลูกค้าขายดีนะเนี่ยนะคะน้องวิโชว์ให้ดูหน่อยแนวทหารอย่างเงี้ยลูกค้า ปากก้าอย่างเงี้ยแพงนะทหารอย่างงี้ยังลูก45โล 3,900 เลยที่เป็นแบบสีเขียวมาตะเกียล้วนๆอ่ะเนี่ยที่เป็นแบบให้ลุ้นงานสีเขียวทหารแบบเนี้ยยังโปร45โล 3,900 บาทเลยเอามาลุ้นๆจากลูก 1,900 ได้เล่นๆลุ้นเล่นๆ 1,900 ไม่ต้องเสียดายราคานี้ไม่เสียดายจริงๆนะเอาจริงขายตัวสวยๆตัวละ100อ้าว Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo อีกแล้ว นะคะ 1,900 ซื้อไปเลย2ลูก 3,998 บาท2ลูกนะ2ลูกก็เพียงแค่ 3,998 บาทได้200โลลูกค้า hard sell ใส่เลยเพราะว่าราคาดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะราคาที่คุ้มที่แบบลูกค้าเอาไปแล้วคือกำไรแน่นอนนะคุณพี่นะคะเฮงเฮงปังปังทุกคนแน่นอนนะคะมาจนถึงก้นกระสอบแล้วนะนี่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 เอาอะไรนี่วาซิตี้อีกแล้วเหรอวาซิตี้ไหมสกรีนหลังสวยวิสะบัดแรงๆเลยนะคะตัวนี้มันต้องตีฟูมันต้องสะบัดลูกค้ามัน อัดไปแน่นจริงๆนะ100 กิโลเนี่ยแน่นมาก100 กว่าตัวลูกค้านะคะ เอาไปเถอะทำราคาได้ทุกตัวแน่นอนขายถูกขายแพงแล้วแต่คุณพี่เลยเฉลี่ยต้นทุนดูนะนะคะได้100 ตัวก็ตัวละ19 บาท นะคะตัวละ19 บาทตัวละ20 บาทถ้าได้100 ตัวแต่ตัวนี้เกินแน่นอนนะคะตัวนี้เกินรุ่นนี้เกิน100 ตัวแน่นอนค่ะพี่ยกกระสอบปกติลูกค้าก็ได้อยู่ประมาณ150 160 ตัวนะคะเอาหักงานเสียด้วยนะหักงานเสียแล้วนะคุณพี่ 150 160 ตัวประมาณนี้นะคะ คัดนี่แกปป้า บางๆ พี่อ่อนละมุนเอาอีกหนึ่งเป็น3ลูกนะคะ พี่อ่อนละมุนเอาอีกหนึ่งเป็น3ลูกลูกค้า เหนืออีสานใต้กลางตัวเนี้ยมีรอบส่งอยู่นะคะออเดอร์ได้นะพี่ใช้ด่วนอยากเอาไปเก็บไว้อยากเอาไปคัดไว้เลยอยากเอาไปเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ก็มีนะลูกค้าตุนแล้วนะคะเอารถเหมามารับผ้ากันหน้าโกดัง10ลูก20ลูก30ลูกเริ่มทยอยทำแล้วบางคนขายส่งไงบางคนเขาเอาไปเปิดคัด ขายส่งยก100ตัวขายส่งยกมัดอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเอาไปเริ่มทำแล้วลูกค้าก็เอาตอนโปรโมชั่นนี่แหละราคาดีที่สุดแล้วอุ้ยแบรนด์แมงวิเหมือนของ H&M เปล่า ปิดท้ายตัวนี้ 1,900 บาทรหัส Monkey J3T นะคะไปด้วยตัว H&M ตัวนี้แล้วกันลูกค้า H&M ค่ะนะคะบอกแล้วว่า 1,900 ก็มีของดีที่ได้ขายถูกนี่คือเพราะว่าเราไปเหมาโรงงานมาเหมาโรงงานมาตัดล็อตโรงงานมาก็เลยขายลูกค้าได้ในราคาที่โปรโมชั่นแบบนี้แต่งานไม่ได้เสียเลยปกตินี่ขาย 3,500 นะพี่ราคาเต็มตัวนี้นะ 3,500 นะคะเหลือ 1,999 บาทเอาได้เอานะคะคุณพี่จ๋าแบรนด์ปังๆแบบนี้2ลูก3ลูกแบบพี่อ่อนละมุนได้เลยนะคะ คัดงานวาซิตี้นะ ตอนนี้วาซิตี้เบสบอลลูกค้าหากันเยอะเลยนี่ Converse นะซิปหน้าผ้าบางนี่วาซิตี้แจ็คเก็ตเบสบอลนะคะออกเหมือนกันหรือจะเป็นแนวเดินป่านี่แบรนด์เดินป่าปีนเขานะคะแอลแซ อ๋อเดินป่าปีนเขาสีเจ็บๆนะแนวกีฬา นะคะแกปป้านี่วาซิตี้แฟชั่นนะคะคัดได้เยอะนะแล้วก็ขายได้กำไรแน่นอนคุณพี่มีอย่างเดียวที่มันจะไม่ได้กำไรคือพี่เอาไปแล้วไม่ได้ขายนะคะเอาไปแล้วไม่ได้ขายเอาไปแล้วไปเก็บไว้แต่จริงๆอ่ะซื้อเก็บไว้ตอนนี้เราไปทำกำไรปลายปีไงคุณพี่เพราะว่างานหนาวแบบนี้ปลายปีหนูไม่ได้ขาย 1,900 นะรุ่นนี้งานหนาวปลายปีหนูขาย 3,500 บาทนะคะคุณพี่จ๋าอุ้ยแบบตะกี้นี้เป็นแจ็คเก็ตวินเทจนะอุ้ยไนกี้ค่ะไนกี้ แฟชั่นก็มีนะคะตำหนิเลอะอะไรเงี้ยจะเอาไปทำต่อก็ได้จะเอาไป กัดสี เอาไปฟอกเอาไป paint เอาไปติดตัวรีดเพิ่มแล้วแต่ลูกค้าเลยทำราคาได้ตามสะดวกนะคะยังไงก็กำไรค่ะ